กิจกรรมเด่น 1 โรงเรียน 1 โชว์ ท่าซุดเมโลดี้แบนด์ วงดนตรีโรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์บรรเลงดนตรีทั้งเครื่องดนตรีสากลและดนตรีไทย โดยมีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเป็นผู้บรรเลง ฝึกซ้อมโดยคุณครูพงศธรน้อยนาถ ครูอัตราจ้างโรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ ซึ่งจัดการเรียนการสอนวิชาดนตรีให้กับนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในชั่วโมงดนตรีและหลังเลิกเรียน วงดนตรีท่าซุดเมโลดี้แบนด์สามารถบรรเลงดนตรีได้ทั้งเพลงลูกทุ่ง ลูกกรุง เพลงสากล และเพลงร่วมสมัย และได้แสดงความสามารถในโอกาสต่างๆ เช่น งานศพ งานบวช งานแต่งงาน งานกีฬา กิจกรรมเปิดหมวก ทั้งภายในชุมชน ภายในอำเภอ ภายในจังหวัด และต่างจังหวัด เป็นที่ชื่นชมของผู้มาพบเห็น
Let's enjoy the show together.
กิจกรรมดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนมีความสามารถด้านดนตรี มีความรับผิดชอบ และมีรายได้ระหว่างเรียน ปัจจุบันมีการเผยแพร่ความสามารถของนักเรียนผ่านช่องทาง YouTube ของโรงเรียน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ